นี้ค่ป๊อบปี้เลิฟเดย์ยังไงบ้างครับผมก็ก็ป๊อปปี้เลิฟเดย์ครับผมก็คือความน่ารักคำหวานเป็นรักป๊อปปี้ป๊อปปี้เลิฟอะไรอย่างงี้ครับผมก็เป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อแสดงความน่ารักดําทีมงานเลยครับผมใช่ครับก็เป็นเปิดตัวครั้งแรกของพวกเราด้วยเปิดตัวครั้งแรกของพวกเราด้วยนะครับ เปิดตัวครั้งแรกของผลิตภัณฑ์ใช่ครับผมงของมามี่ใช่ของมามี่ครับแล้วถ้าให้เล่าย้อนกลับไปป๊อปปี้เลิฟของเราจังได้มั้อตอนยิปเท่าไหร่์โอ้ป๊อปปี้เลิฟตัวนากเลยนะก็จะวันดีซะอีกอ๋อเดี๋ยววันนี้ครับผมก็ผมเป็นสัตว์เลี้ยงละกันน้องตุวนาตนัวนาตัวแรกของผมแล้วป๊อปปี้เลิฟยังไงบ้างเรารอกมันแค่ไหนก็คือมันตอนนั้นได้วัยวัยเด็กด้วยอะไรนะเราก็แบบ เหมือนแบบเราก็รักเขาอินดูเขาอะไรเงี้ยก็แบบว่าย้ายเขาแบบได้อ่าได้ไปเดินเล่นในทานะอาหารอร่อยๆอะไรเงี้ยโดยที่แบบเราเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้อะไรแบบเขาแต่แค่รู้สึกว่าเรารักแล้วเรามีความสุขกับเุาผมขอเป็นตุ๊กตาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วกันผมเป็นตุ๊กตาที่แบบว่าได้มาตั้งแต่จำความไม่ได้จนมาถึงตอนนี้ก็จำได้อยู่ไหมตอนนี้จำได้ใช่ไหมว่าเป็นตุ๊กตาเราจำได้เขาแต่วอนนี้ก็ยังอยู่แต่ว่าน้องก็จะแบบ เหลืองมากตามการเวลาก็คือแบบตั้งแต่เด็กเลยอะไรอย่างงี้ชื่อตุยยุยครับอะไรนะตุยยุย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 พูดแบบนี้ชื่อตัวชื่ออะไรชื่มันตุยยุยยุยชื่อเขาหรอตุยยุยอ๋อคือตั้งให้เป็นที่มาที่ไปของชื่อมาจากไม่มีครับผมอันนี้ผมเรียกตั้งแต่เด็กตุยยุยตุยยุยตุยยุยให้หมอนเหม็นป่ะก็ก็มีกลิ่นเพราะว่ามันสิบกว่าปีแล้วยี่สิบปีใช่แล้วอย่างนั้นมันนี้มันยังอยู่มั้ อยู่ครับแต่น้องหางด้วนไปแล้วครับห่างด้วนไม่ได้กัดครับผมมันขาดตามาการเวลาเนาะเขาปิ้นเลยของผมห่วงมากจริงหรอบ้าห่วงอ่ะไม่มีนอนไม่หลับจริงจริงลอาเอามาให้เขาลงดลบมาให้บอสลองพิสูจน์ว่ามันจะดีเหรอครับเสร็จแต่บอสต้องแับได้พ่อได้ครับเดี๋ยวจะทำให้น้องกลับมามีหางรู้สึกดีมากที่เป็นพิเศษตัวแรกของเราเลยซีรีส์จะจบไปแล้วผมรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่แบบ ได้เป็นพรีเซนเตอร์กับของทออํามามีเป็นครั้งแรกของพวกเราด้วยก็ตื่นเต้นดีใจมันก็พึ่งใหม่ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าอาจจะยังทําตัวไม่ถูกก็อยากจะฝากนะครับฝากตัวฝาก มามิด้วยนะครับผมครับ,รบผมก็เป็นพรีซเซนเตอร์ตัวแรกของพวกเรานะ<ม>ครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นตัวแทนผมแล้วก็ได้ถือผลิตภัณฑ์น่ารักน่ารักดีๆแบบนี้นะครับผมก็เหมือนกันครับผมฝากมามิแล้วก็ฝากบอสโนคินด้วยนะครับข้าไหยคนจะมองว่าลิปสติกอาจจะไม่เหมาะกับผู้ชายแต่สมัยนี้เด็กผู้ชายก็จะต้องมีใช้ติดตัวใช่ครับผมมองว่าสมัยนี้คือไม่ว่าจะเป็นเทศอะไรเพศอะไรอะไรนะครับก็คือการดูแลตัวเองเป็นเรื่องสำคัญช่วยสำคัญมาก ผมมองว่าจริงๆไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์กันแดดหรือลิสติกติ้นอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวลนครับใช่ครับผมก็คือถ้าเหมือนแบบว่าเราต้องออกไปเจอกับผู้คนออกไปเจอผู้ใหญ่หรือออกไปเจอสังคมอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าไงเสริมต้องเสริมจะมีริมฝีปากที่สวยมีสันสดใสไปให้ทุกคนได้ดูถ้าเราอแบบออกไปแล้วแบบปากซีดเนี่ยโอ๊ยไม่ได้เราก็ไม่สามารถทำใจได้เราต้องแบบสร้างความประทับใจให้เขา แปลงว่าโน้ตอื่นก็ต้องเติมบ่อยเพราะว่าเรากินบ่อยใช่กินผมเรียบปากบ่อยกินริบปากแล้วในความที่แบบว่าพอมาเป็นดีเซินเตอร์หิือสิทธิ์ค่ะเราต้องมีการเตรียมตัวเตรียมอะไรยังไงบ้างเตรียมดึงผิวปากไว้ยังไงบ้างยืมผิวปากก็ต้องบำรุงเนาะให้สุขภาพดีครับผมจะได้ทาติ้งออกมาแล้วสวยๆครับอย่างจริงๆติ้งของเรานี่ก็คือมีแบบพวกสารสกัดจากธรรมชาติที่บำรุงริมฝีปากอยู่แล้วด้วย แล้วเมื่อกี้ที่ทาให้กันนี่คือเป็นยังไงบ้างคะสุขภาพปากของโนอูรนเป็นยังไงนะค่ะบอลก็ดีครับนุ่มๆอันนี้หมายถึงไอ้ตอนทาหรือหมายถึงตอนแ่น NC โนอนุินต้องแยกไอนบอลต้องแยกออกแคบยี่นะตอนทาตอนทาคือเราจะรู้เลยว่าเวลาเราแบบป้ายลงบนปากเนี้ยคือปากก็จะเด้งสู้แบบ ยิงสู้อะไรยิงตื้อ่ดใช่ครับผมนึกถึงใบมันละเอียดที่สับสนผมนึกถึงหมูสามชั้นที่แบบคิดเหมือนพี่คิดเหมือนพี่รู้สึกไงบ้างว่าแม้นักซีเรียจบไปแล้วแต่ว่าเราแท็กต์งเราก็ยังติดเทนอยู่เรื่อยรู้สึก จริงๆก็อยากขอบคุณ,คณใช่ครับนโนโขอบคุณทุกความรักทุกการซัพพอร์ตเลยครับไม่ว่าจะเป็นจากพี่แฟนคลับทุกคนจากทุกคนที่ให้โอกาสเรา<ช>จากพี่ๆสื่อมวลชนที่แบบเห็นเรามาตั้งแต่เราเป็นยังตัวย,ยังตอนนี้ก็ยังตัวปิดเดียวอยู <c oughs> อ่เหมือนกันครับผมก็ก็ขอบคุณมากๆเลยครับก็จะขอพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ทุกวันทุกวันเป็นบอสแล็เป็นที่ดีขึ้นอย่างนี้ทุกวันครับอืเพราะอย่างไหคนรู้สึกก็คือคนเขาไปถามเรื่องทรงผมอ๋อเขาให้พี่บอสิเคราะห์ว่าน้อง ตัดตรงนี้เราโอเคไหมหรือว่ายังไงเพราะว่านี่ก็คือจะลาดสายแล้วก็กคือคือผมก็เลยก็คือไม่ใช่อะไรนะคือผมมาถามเขาว่าโอ้พูดไทยได้ไหมเนี่ยก็แบบเหมือนแบบเหมือนแบบต่างชาติเปลี่ยนรูปไปเลยนะใช่แบบเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยเนาะแบบเปลี่ยนไปเป็นอีกคนเลยคือผมไปดูแบบอย่างคลิปอาเก่าๆอะไรเงี้ยเห็นเขาผมสั้นนะเขายังดูแบบเป็นเด็ก ตัวเล็กๆน่ารักอยู่อะไรเงี้ยของวันนี้แบบอ๋อนี่เป็นสิงโตมาเลยนะเป็นสิงโตมาเลยก็ชอบครับได้เห็นในลุคที่แตกต่างไปก็รู้สึกไม่เขาเรียกว่าไงอ่ะคือยิ่งพอยิ่งเหมือนแบบเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆแล้วก็ได้เห็นแบบพัฒนาการความแบบความหล่อความน่ารักของเขาอะไรเงี้ยความมีเสน่ห์ของเขาเนี่ยมันก็แบบออกมาเรื่อยๆก็รู้สึกว่าชอบแต่คาดมาที่บล็อกคือจะซอยติเกะเก็บขึ้นมาอย่างเดียวเลยผมก็เดี๋ยวต้องรอเร็วๆนี้ผมก็อยากทำสีเหมือนกันนะแต่ไม่รู้จะทำสีอะไรดี อย่างของน้องนคือยังไงทำไมปล่อยให้มันดูแบบอ๋อคือผมเป็นจริงๆงทรงนี้เป็นทรงที่ผมไว้ตั้งแต่แบบสมัยก่อนนู้นแล้วครับผมแล้วก็มาตัดเพราะว่ามารับบทเป็นน้องเพนในบรรยากาศหลักเป็นซีรีส์สีนี้ก็ทรงนี้เป็นสีที่ชอบอยู่แล้ว<ม>อะไรอย่างี<ม>้ก็เลยแบบพอ,อมีโอกาสตอนนี้ยังไม่ได้แบบเปิดกล้องก็เลยอถือโอกาสย้อมผมทําผมทรงเดิมละกันอะไรอย่างี้ครับจริงจริงมันดูแลยากสำหรับเรามดูแลยากไหมคือผมยาวผมเป็นคนที่ขี้ลำคาญก็เลยเวลาอยู่บ้านผมก็จะผูกจุก จุกบ,บนี้ครับผมแล้วก็ส่วนถ้าดูแลย่างน่าจะเป็นเรื่องเส้นผมมากกว่าเพราะว่าเรากัดหลายรอบแล้วก็ต้องแบบดูแลผมให้สุขภาพดีมันจะอาจจะมีการชอร็อตจากการโดนความร้อนอะไรอย่างนี้ทุกวันเพราะเราทํางานครับแส่งว่าพออยู่บ้านก็คือเป็นสิงโตเลยใช่ครับเป็นจริงจริงนี่คือกัดแล้วหรือว่าอยากจะอยากทาสีอีกกัดแลครับกัดไปห้ารอบเลยโอจ้จริงเหรอ น้ำปวดแลยังอยู่นะลูกยังยังอยู่ดีครับผม <laughs> จริงๆเราจะมีแนะนำพี่บอไปว่าถ้ากัดแล้วมันจะต้องแบบไหนมันจะต้องทนเจ็แบแค่ไหนอรอบแรกไม่ต้องทนรอบสองเริ่มรู้สึกรอบสามสี่ห้าก็สู่ๆนะก <laughs> ็คือไม่เหลืออะไรแล้วนะก็กลัปไว้ผมเหมือนเดิมโอเคครับก็คือไม่เป็นไรสกินเฮดเลย <laughs> เอเอสุดท้ายแล้วอยากขอบคุณแฟนๆที่ยังติดตามอย่างวันนี้ยังมานั่งกันเต็มเลยครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่แบบ รักและซัพพอร์ตพวกเราเนาะพวกเราก็จะทำทุกวันให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆอยากจะพัฒนาเป็นบอสโนเออร์ที่เก่งขึ้นเรื่อยๆและทำมาให้ทุกๆวันเป็นวันที่เรามีความสุขด้วยกันมากที่สุดครับครับผมเหมือนกันครับผมก็ขอขอบคุณทุกๆแรงซัพพอร์ตทุกๆความรักเลยนะครับผมแม้ว่าไมรายการลาัตซีรีส์จะจบไปได้สักอย่างหนึ่งนะแต่ก็ยังมีคนตามคอยจิดตามคอยซัพพอร์ตมาเสมอมาก็ขอบคุณมากเลยครับผมใช่ครับผมแล้วก็จะมีอะไรเพิ่มเติมหรือว่าจะมี อะไรงานอะไรใหม่ๆที่ทางไหนอะไรยังไงก็รอติดตามทางดีไว้ออฟฟิเชียลได้เลยนะครับแสดงว่ามีแน่ๆวันที่11เหรอมีแน่ๆใช่ไหมคือวันที่11เหรอมีแน่ๆน่ไหมนะคือช่วงนี้เราก็มีมีเป็นวันที่11เหรอน่าจะไม่มีพิรุธน่าราธรรมดาปกติธรรมดาใช่ไครับไม่มีพิรุธครับไม่มีครับเราติดตามทางออฟฟิเชียลเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ